สวัสดีชาว Call of Duty และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการรับสกินฟรีจาก Amazon Prime Gaming สำหรับสกินฟรีและบูปินฟรีนั้นหน้าตาเป็นยังไงก็ดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลย มีทั้งปืนสั้นปืนยาว สติกเกอร์ติดปืน พวงกุญแจห้อยปืน โอ้โห แจกเยอะมาก ส่วนวิธีการสมัครสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชี Prime Gaming นะครับ แล้วก็วิธีการรับสกินจะเป็นยังไงอ๋อแล้วก็ช่วงท้ายนะครับจะมีวิธีการเอ่อยกเลิกบัตรเพื่อไม่ให้มันตัดรายเดือนด้วยนะครับผมวิธีจะเป็นอย่างไรอย่ามัวรอช้าเราไปดูกันเลย อันดับแรกให้เราไปที่คำว่า Thai Prime ช่องสีฟ้าด้านบน คลิกเข้าไป ดูตามเมาส์นะครับ แล้วให้เราไปที่คำว่า Change Country ต่อมาให้เลือกเป็นประเทศอะไรก็ได้นะครับผมนะก็ในที่นี้นะครับผมจะเลือกเป็นสิงคโปร์แล้วกันนะครับใกล้บ้านดี บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มีให้เลือกประเทศไทย ผมก็ไม่ทราบนะฮะแล้วกด continue ช่องสีฟ้า แล้วทำไมต้องเลือกประเทศอื่น ถ้าไม่เลือกประเทศเลยนะครับผมมันจะสมัครไม่ผ่านอ่ะพอเรามาถึงหน้า sign in ตรงนี้แล้วนะครับผมให้เราเลื่อนเมาส์นะครับลงมาตรงคำว่า create your Amazon account นะครับส่วนของตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่ชื่อนะครับผมนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับอีเมล password แล้วก็ยืนยัน password อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กด create your account นะครับตรงแถบสีเหลืองๆนะครับตรงนี้โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผมมันก็จะให้เราใส่เบอร์โทรนะครับผมก็สำหรับคนที่มีเบอร์โทรนะครับหรืออยากจะใส่เบอร์โทรก็เลือกไปที่ประเทศ Thailand นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากใส่นะครับ ก็กดไป not now นะครับโอเค ก็สำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมหรือไม่เคยรับไอเทมอะไรเลยนะครับของ Prime Gaming เนี่ยอ่าเขาเนี่ยจะให้เราใส่เลขบัตรเดบิตนะครับผมหรือบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ที่เรามีที่ผูกกับบัญชีธนาคารได้นะครับ ที่สามารถชำระเงินออนไลน์ได้นะครับอ่าไม่ต้องตกใจนะครับที่มันให้ใส่บัตรนะครับผมมันจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยมันจะหักค่าสมาชิกรายเดือนเรานะครับ แต่สำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราใช้ฟรี เจ็ด วัน เพียงแค่คุณใส่เลขบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตเข้าไปครั้งแรกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธียกเลิกนะครับ เลขบัตรนะครับของ Prime Gaming เนี่ยหลังจากที่เรารับไอเทมไปแล้ว อันดับแรกเลยนะครับในการกรอกข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อเจ้าของบัตรนะครับนะครับ name on card นะครับ ต่อมานะครับผม card number ให้ใส่เลขหน้าบัตรของเรา และวันหมดอายุนะครับผมก็จะเป็นเดือนนะครับ เดือนเท่าไหร่ ปีเท่าไหร่นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้กด add your card ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากด add card ไปแล้วนะครับผมมันจะให้เรากรอกข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับผมตามที่เราสมัครบัตรเอาไว้นะครับ หรือที่อยู่ปัจจุบันก็ได้นะครับผมก็เลือกนะครับที่ประเทศไทยนะครับ Thailand นะครับ โอเค แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลนะครับ ที่อยู่นะครับ เสร็จแล้วให้กดตรงคำว่า use this address ตรงแถบสีม่วง เอาละครับ หลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครที่มีบัญชี Gaming Prime อยู่แล้วนะครับ ให้กลับมาที่หน้านี้ได้เลย ถ้าใครที่ไม่เด้งกลับมาที่หน้านี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ให้นะครับไปกดลิงก์นี้นะครับ เพื่อทำต่อได้เลย ขั้นตอนต่อไปให้เรากดลิงก์บัญชีกับ Activation ของ Call of Duty ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกดลิงก์แล้วนะครับ ถ้ามันถามว่าให้ sign in ก็กด sign in เข้าไปนะครับ หรือถ้าใครที่ไม่ต้อง sign in มันก็จะลิงก์ให้เลย อ่ะ พอเราลิงก์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่คำว่า get in game content นะครับ ตรงช่องสีม่วงตรงนี้ โอเค เมื่อเรากดแล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ มันจะเขียนว่า success your showdown bundle นะครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับ เรารับไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละหลังจากที่เรารับไอเทมกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่ามันเข้ามาใน ไอ ดี เราหรือยัง โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ Weapon นะครับ แล้วไปที่ Loadout เลือกปืนนะครับ F-Tag Recon เราไปที่ F-Tag Recon นะครับ เราไปดูที่ Blueprint อ่า นี่ไงนะครับผม เราได้ Blueprint นะครับ หรือสกินปืนของ F-Tag Recon กระบอกนี้มาแล้ว มาดู preview สกินปืนเต็มๆกันซะหน่อย โอ้สำหรับสกินฟรีกระบอกนี้นะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียว ได้บูปินปลดล็อกของแต่งปืนด้วยนะ โอ้ถือว่างานดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับของฟรี อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูปืนอีกกระบอกหนึ่งเลยแล้วกัน ก็จะเป็นปืนสั้น พี แปดเก้าศูนย์ อยู่ที่ loadout เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปเลือกปืน พี แปดเก้าศูนย์ แล้วเลือกดูที่บูปินอ่า นี่ไง มากดดู preview เต็มๆกัน นี่ไง ดูสิ สกินสีเดียวกันเลย โอ้โห มันสวยมาก สวยครับสวยสำหรับสายฟรีนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เอาลงไปเล่นแบบสวยๆได้เลย แล้วก็ที่ได้มาฟรีอีกสองชิ้นก็คือพวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์ปืน เลื่อนไปดูพวงกุญแจ อ่า ได้แล้วอยู่อันท้ายๆเลย เป็นพวงกุญแจรูปไปยาสูบแบบนี้ เอ่อ แล้วก็อีกอันนึงสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์รูปงูนะครับ แบบนี้เลย โอ้โห โคตรเท่ โอเค ของฟรีที่เราได้มาทั้งหมดนั้นก็มี สี่ ชิ้นนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับผม ผมก็จะมาบอกวิธีการนะครับ ยกเลิกหรือ remove บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตที่เราผูกเอาไว้กับบัญชี Prime Gaming นะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากให้มันต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เราสามารถยกเลิกได้ทันที โดยที่ไม่ส่งผลต่อบัญชีและหลังจากที่เรารับไอเทมไปแล้ว ดังนั้นเราไปดูวิธีการยกเลิกการผูกบัตรอัตโนมัติกัน หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่หน้า Prime Gaming ที่รับไอเทมตอนแรก แล้วให้กดไปที่ชื่อบัญชีของเรา เลือก Account Setting ต่อไปให้กดที่คำว่า Manage มันจะเข้ามาที่หน้า Account and Setting นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกไปที่คำว่า Set Payment แล้วมันจะเข้ามาที่หน้าข้อมูลเลขบัตรที่เราผูกเอาไว้นะครับ ต่อไปคลิกที่ Manage Wallet ต่อมาให้คลิกที่ลูกศรด้านข้างเลขบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเรา คลิก Remove ตรงใต้เลขบัตรตรงนี้ครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ ให้กดคำว่า Confirm Remove ตรงช่องสีเหลืองตรงนี้ โอเค ข้อมูลบัตรเครดิตของเราก็ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เสร็จทั้งหมดเรียบร้อยเราก็สามารถ sign out นะครับผมหรือ log out ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเล่นเกมใช้สกินต่อได้เลย เอาละสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนะครับ หรือยังไม่ได้ทำเนี่ย ให้รีบไปตำกันเลยนะครับผม เหลือเวลาอีก ยี่สิบ กว่าวันเท่านั้น และหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวเกมหลายๆคนเลย ก็สำหรับใครที่ทำได้แล้วก็มาคอมเมนต์อวดกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ด้วยนะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรให้ทำ ทำไมไม่กดซับและกระดิ่งเอาไว้ล่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ